สวัสดีครับสองเฒ่าไกลบ้านครับ วันนี้ผมก็จะไปเที่ยวที่ตลาดอ่างศิลานะครับผม ก่อนที่ผมจะไปเที่ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆแวะชิม แล้วก็แวะทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านดังของอ่างศิลานะครับผมเป็นร้านดังเป็นร้านอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมไปชิมด้วยกันเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็เดินเข้ามา
ได้เลยเข้ามาได้เลยเชิญเลย
ภายในร้านของพี่เจตนะฮะพี่เจตจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ไหมพี่
ครับผมก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ
ครับผมนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะ วันนี้โชคดีครับพี่เขาใจะดีมากให้ผมเข้ามาที่ภายในร้านแล้วก็ เข้ามาดูข้างในนี่ฮะ อันนี้คือเป็ดที่ผ่านการตุนเสร็จแล้วนะฮะ พี่เขาว่าจะเอาเป็ดขึ้นก่อนที่จะเอาเป็ดขึ้นโชคดีเราได้เข้ามาชมเป็ดที่เขาตุนไว้นะฮะ ด้านนี้ก็ การันตีความอร่อยเพราะว่าลูกค้าเยอะมากเลยนะฮะนี่ครับ พอเข้ามาในร้านเนี่ยลูกค้าเต็มร้านเลยครับผมนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมาเที่ยวอ่างศิลานะครับ เดี๋ยวลงมาเราจะเห็นป้ายอยู่ข้างหน้าเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับ ตาเตี๋ยวนะฮะตาเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ด มีเป็ดพะโล้เป็ดตุ๋นข้าวหน้าเป็ดนะฮะนี่ครับเดี๋ยวลงมา แยกอ่างศิลานิดเดียวเองนะฮะ นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับผมนี่ครับคนเยอะมากครับ มีพี่เจนแล้วก็พี่แววนะฮะเป็นเจ้าของร้าน ใจดีมากๆว่าให้เราถ่ายได้หมดเลยรีวิวได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ เมื่อกี้ผมก็พาพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปชมนะฮะ อีกพักหนึ่งเขาจะเอาเป็ดขึ้นมาที่หน้าร้านนะครับผม นี่ครับ เขาใจดีมาก ยอมรับว่าพี่เจตใจดีมากให้ถ่ายได้หมด อันนี้เราดูบรรยากาศภายนอกไปก่อนนะครับ ครับ ตาเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับผมนะครับเราก็จะ เข้าไปข้างในต่อกันนะฮะ ครับ หลังจากเมื่อกี้เราชมเป็ดอยู่ภายในหม้อแล้ว เขาก็จะเอามาขึ้นเรียงไว้ที่นี่หน้าร้านนะครับ ครับ น่ากินมากแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ใส่แมสนะฮะแต่ก็ความหอมของน้ำซุปก็เข้ามาใน ได้กลิ่นแบบหอมมากๆเลย นี่ครับ ตาเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับผมแยกอ่างศิลา เป็นเจ้าอร่อยเจ้าดังของชลบุรีอีกหนึ่งร้านนะครับ
3 ชุด 22หมูแล้วก็ข้าว2ถุงจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยถุงเท่าไหร่ครับ
คะ
ถุงเท่าไหร่
ธรรมดา40 บาทค่ะพี่น่องตุ๋น50
อ๋อครับผมครับ
บาท
ขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตครับครับผม ครับเป็นบรรยากาศนะฮะ เป็ดที่ตุ๋นเสร็จแล้วเราก็จะเอามาขึ้นพักไว้ใช่ไหมครับพี่
เป็ดพะโล้ เราต้มเสร็จแล้วเราก็จะเอาขึ้นมา แขวนไว้
ครับ
ลูกค้ามาก็สับขายครับ
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็มีข้าวหน้าเป็ดใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับผม
อะไหล่เครื่องในไส้แก้วก็มีครับ
อ๋อครับครับ
อะไหล่ก็เป็นปีกขาคอ
ครับ
เครื่องในกึ่งตับไส้แล้วก็มีไส้เป็นจาน
ครับผม ครับ
ทุกอย่างเริ่มต้น40 บาทครับ
โอ้ไม่แพงเลยนะพี่เนาะ
ของเราเน้นถูกแต่ว่าปริมาณเยอะหน่อยนะครับ
ครับ ครับผมครับ ครับ ด้านนี้ก็เป็นพี่แววนะฮะกำลังสับเป็ดให้ลูกค้า เมื่อกี้ก็เสียงที่เข้ามาเมื่อกี้คือเสียงพี่เกดนะฮะ การันตีความอร่อยคนเยอะมากครับผม
19ไหมนะต้น19
เจ้าของร้านฝั่งโน้นใจดีมากเลยครับเนี่ยพี่เกดนะฮะ อันนี้ก็เป็นน่องนะฮะที่ตุ๋นไว้ครับผมขอบคุณครับ เป็นหม้อตุ๋นเลยนะฮะนี่ครับ ฝั่งโน้นจะเป็นตัวเป็ดนะฮะ ด้านพี่แววเขาก็จะเลาะเอาแต่เนื้อนะฮะแล้วก็พักไว้แล้วก็เวลาลูกค้ามาสั่งก็สับให้ลูกค้าได้เลยฮะนี่ครับ หอมแล้วก็น่ากินมากๆครับผมครับ เป็นเจ้าของร้านที่ใจดีมากๆครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือเตรียมตัวตักน้ำใส่แล้วก็จะเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยนะครับผม เริ่มต้นที่40 บาทนะครับไม่แพง แล้วก็เป็นร้านอร่อยด้วยนะครับขอบคุณครับครับ เสิร์ฟให้ลูกค้า
140 baht.
บรรยากาศนะฮะ บอกได้เลยว่าคนเยอะมากครับผมแล้วก็ อร่อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าเป็ดนะครับ นี่ครับ ข้าวหน้าเป็ดเริ่มกล่องที่เท่าไหร่พี่ราคาอ๋อทุกอย่าง40
40 บาทครับ
บาทหมดเลยพี่
ใช่แต่ว่าอันนี้คือตุ๋นพิเศษครับ
อ๋อ
อันนี้จะ70 บาท3น่อง
อ๋อครับผมครับผมอันนี้พิเศษนะครับผมนี่ครับ